สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋มนะคะ จุ๋มก็ได้มาเสริมจมูกกับหมอแบงค์ที่ Sutthisak Clinic นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สาม เดือนแล้ว ไม่โด่งเกินไปนะคะ แบบธรรมชาติมาก สวย ตอนทำก็เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาตรงปลายจมูกนะคะ แล้วก็หลังจากทำเสร็จไม่ช้ำเลย บวมน้อยมาก บวมสูงสุดแค่สองวันนะคะ แล้วก็วันที่สามเริ่มลดลงค่ะ ระหว่างทำนะคะ คุณหมอก็จะบอกรายละเอียดขั้นตอนการเสริมจมูกนะคะ ว่าไปถึงระดับไหนก็คือไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะ ก่อนจะเย็บทรงจมูกคุณหมอก็จะให้เราดูทรงว่าเราโอเคไหม เราพอใจหรือยังนะคะ ที่จุ๋มได้มารู้จักกับคลินิกนี้นะคะ ก็คือเพื่อนแนะนำมานะคะ เพื่อนบอกว่า อ่า พูดเพราะพูดดีแบบให้คำปรึกษาดีนะคะ ดูแลดีด้วยค่ะ จุ๋มก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ สำหรับใครสนใจที่จะเสริมความงามนะคะ ไม่ว่าจะกรีดตาสองชั้น เสริมจมูก เสริมคางนะคะ สามารถมาได้ที่คลินิกนี้นะคะ จุ๋มขอแนะนำเลยค่ะ พนักงานพูดเพราะดูแลดีมากนะคะ ให้คำปรึกษาดีนะคะ แล้วก็คุณหมอก็เป็นกันเองมากนะคะ ทุกๆคนที่นี่เป็นกันเองมากเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ต้องที่นี่ที่ Sutthisak Clinic นะคะ เลือกที่ใช่ยังไงก็สวยค่ะ